สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้นะครับเชียงใหม่ฝนตกทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าๆเลยนะครับ อ่าตั้งโอ้ตั้งคืนเลยอะครับทั้งคืนทั้งวันนะครับ ยังไม่หยุดเลยนะครับ ถือว่า เป็นครั้งแรกๆที่โอ๊ตเจอเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับ คือได้ยินเสียงฝนตกทั้งคืนนะครับ ในขณะที่นอนอยู่ นะครับ แล้วก็ในช่วงตั้งแต่แปดโมงเช้าตอนนี้ก็ ประมาณนะครับ เที่ยงวันแล้วนะครับ นะครับ ก็ฝนตกแบบนี้นะครับ ฝนตกปรอยๆแบบนี้ทั้ง ทั้งวันเลยนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ จนถึงสายๆตรงนี้นะครับ คิดว่าคาดว่านะครับ จนถึงตอนเย็นตอนคืนคืนนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ เอ่อรู้สึก นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือแบบไม่ได้ปรับหน้ากล้องนะครับ ไม่ได้ปรับแสงก็จะเป็นมืดๆประมาณนี้นะครับ ตอนนี้โอก็ปรับแสงนิดหน่อย นะครับ ตอนนี้โอก็อยู่ที่ริมระเบียงนะครับ ชั้นสามของบ้านตัวเองนะครับ ก็คือ อ่าจะเป็นสวนหย่อมนะคะ เป็นระเบียงนะครับ แต่ก่อนก็ใช้ไว้ตากผ้าจะไม่ค่อยได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ก็ได้ปลูกต้นไม้เป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับ แล้วก็ราวตากผ้า ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ ยังไม่พังเลย นะครับ วันนี้โอ๊ตก็อยากจะแบ่งปันนะครับ มุมเล็กๆที่ เป็นความสุขเล็กๆนะครับ ก็แบ่งปันนะครับ จริงแล้วก็กะว่าจะไม่ปลูกต้นอะไรเพิ่มขึ้นมากแล้วนะครับ แต่ว่า ด้วยบรรยากาศนะครับ แล้วก็เวลาว่างของวันนี้นะครับ โอ๊ตก็เลยนะครับ กะว่าจะขยายพันธุ์ นะครับ ในส่วนของกระถางที่อาจจะ เน่านะครับ ไปแล้วนะครับ ก็วันนี้โอ๊ตก็จะ มีกระถางเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็ได้ พันไม้ใหม่มานะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นกระบองเพชรที่เน่าไปแล้วนะครับสองในสองกระถางนี้นะครับ เพราะว่า โอ๊ตชอบนะครับที่จะนะครับรดน้ำต้นไม้นะครับ ทุกวันนะครับ ทุกวันนะครับ จนมันเน่านะครับ จริงๆก็อย่างกระบองเพชรก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันก็ได้นะครับ วันนี้นะครับโอ๊ตได้ตัวของอ่า กระบองอาดอันนี้เป็นไม้อวบน้ำนะครับ เป็นคุณนายตื่นสายสีชมพูนะครับ ไปร้านกาแฟวันก่อนนะครับ ก็ทักนะครับว่าอุ้ยสีสวยจังเลยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าสามารถอ่าให้โอ๊ตเด็ดไปได้นะครับโอ๊ตก็เลย นะครับ เด็ดมานะครับ แค่นี้นะครับ แค่สอง สองก้านเองนะครับ ก็เอามาขยายเดี๋ยวจะขยาย เจ้าตัวนี้ไม้อวดอวบน้ำนะครับ แล้วก็กระบองเพชรที่โอ๊ตเคยขยายพันธุ์นะครับ ก็จะแบบต้นเล็กนิดเดียวนะครับ ตอนนี้ก็แตกหน่อแล้วนะครับ แล้วก็จะมีกระถางสองกระถาง นะครับ ที่ เป็นกระถางที่ เน่าแล้วนะครับ ต้นกระบองเพชรเน่าเนาะ แล้วก็นี่ก็ได้ฟรีอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดริปกาแฟนะครับ ของร้านกาแฟที่กาดบะป๊าวนะครับ ตลาดต้นมะพร้าวที่ แม่โจ้นะครับ ก็ให้โอ๊ตมานะครับ โอ๊ตก็คิดว่า มันน่าจะขยายพันธุ์ได้แล้วนะครับ จากต้นเล็กๆนะครับ ต้นเล็กๆเลยนะครับ ที่ แม่ค้าเขาบอกว่า เขาขยายจากเมล็ดนะครับ ไอตัวชวนชมนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมานะครับ ย้ายกระถาง นะครับ ในกระถางที่ว่างนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ในวันที่ฝนตก นะครับ ก็คือเป็นงานอดิเรกแก้เหงานะครับ กับการดูบรรยากาศของจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ที่แบบว่าโอ้โห เหมือนเป็น อยู่ตรงนี้นะครับ มีความรู้สึกดีนะครับ รู้สึกเหมือนว่าโอ้โห open air นะครับ เป็นห้องทำงานที่รู้สึกกว้างนะครับ คือมันมันเป็นโล่งๆนะครับ มันโล่ง แล้วตรงนี้ครับ อ่า ข้างล่างนี้โอก็จะขยายพันธุ์แล้วก็ ด้วยความที่ เวลาที่เราหลายๆเดือนผ่านไปแล้วนะครับ มันก็จะแตก หน่อ นะครับ กิ่งก้านสาขามานะครับทำให้เห็นนะครับ แล้วก็รู้สึก ชุ่มฉ่ำนะครับ ชุ่มฉ่ำจิตใจนะครับ บางอย่างก็ อ๋อมันกลายพันธุ์บ้าง มันสูงชะลูด นะครับ สูงปรี๊ดแบบนี้เลยนะครับ สูงมากๆนะครับ จากที่ซื้อมาต้นเล็กๆนะครับ ตอนนี้สูง จะทะลุกำแพงอยู่แล้วนะครับ อันนี้เออจะทะลุเพดานอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ เป็น อันนี้น่าจะเป็น แก้วมังกรนะครับ ซึ่งนกอะครับมัน อ่ามันอึนะครับ แล้วก็อยู่ที่เสาไฟฟ้าแล้วโอ๊คก็ไป อ่าขุดมานะครับ ที่เสาไฟฟ้าแล้วก็มาขยาย นะครับ นี่ก็เป็นมุมมุมหนึ่งนะครับ ถ้ารีโนเวทห้องแล้วโอ๊คก็จะ ตกแต่งห้องด้วยต้นไม้ด้วยนะครับ นี่นะครับ โอ๊ตเชื่อนะคะว่าก็จะมีคนที่ชอบนะครับ การปลูกต้นไม้การ แบบนี้หรือว่าบางคนก็อาจจะทำเป็นธุรกิจนะครับ ขายตัวโอ๊ตเองตอนนี้ณตอนนี้ยังไม่ได้ทำขายนะครับ ยังไม่ได้ทำธุรกิจใดๆนะครับ ก็มีความคิดอยู่ว่าอุ๊ยถ้า นะครับ หน้าร้านของโอ๊ตนะครับ มีกระบองเพชรขายก็น่าจะดีนะครับ แล้วก็อาจจะมีร้านกาแฟเล็กๆนะครับ ในอนาคตนะครับ ก็คอยติดตามช่องโอ๊ตไว้นะครับ อันนี้เดี๋ยวโอ๊ตจะ นะครับ ย้ายกระถาง ตรงนี้นะครับ ชวนชมนี้ตอนซื้อมาไม่มีใบใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่พอระยะเวลาผ่านไปหลายๆเดือนนะครับ โอ้โห สวยนะครับ มันออกดอกด้วยนะครับ อันนี้มีดอกแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันน่าจะแก่นะครับ แก่นะครับ แล้วก็โชว์รากเหง้านะครับ สวยงามนะครับ นี่ก็ยกขึ้นสูงนิดนึงนะครับ ให้รากมันลงดินแค่นิดเดียวเพื่อที่จะโชว์รากเหง้านะครับ เหง้าของมันสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้อดชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าใบมันเล็กนะครับ แล้วมันจะแบบใบมันเป็นสีเขียวเข้มนะครับ แล้วลำต้นใหญ่นะครับ มันก็ได้ได้สมส่วนในส่วนส่วนของแบบบอนไซนะครับตัวช้อนเงินช้อนทองนี้ก็น่ารักนะครับ ปลูกในกระถางที่โมเดิร์นนะครับ แล้วคอลเลกชันของกระถางที่เป็นกระบองเพชรนะครับกระถางเป็นกระบองเพชรสามอันนี้นะครับ ซื้อจากต่างที่ต่างเวลากันนะครับ แต่ก็เป็นคอลเลกชันนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ก็ขั้นตอนการปลูกนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตอาจจะนะครับ อาจจะไม่ได้สาธิตนะครับ ก็เดี๋ยวจะปลูกย้ายกระถางเลย แล้วก็ถ่ายรูปขึ้นหน้าปกนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ล่ำลากันไปก่อนละกันนะครับ ก็มาแบ่งปันความรู้สึกนะครับ แล้วก็โชว์นะครับ กระบองกระบองเพชรและต้นไม้เล็กๆนะครับ ที่โอ๊ตมีอยู่นะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ